นะคะสรุปแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะ คัดเน้นๆนะคะ เลขเซียนนะคะที่งวดนี้เจ็ดกับศูนย์นะคะที่มาชนกัน มีเจ็ดมีศูนย์มีแปดมีเก้านะคะงวดนี้ถ้ากด กดชนหน่อยนะคะมีแปดมีศูนย์ ก็มีเจ็ดมีศูนย์มีสี่นะคะคัดเน้นๆนะคะ ของพ่อเฮงนะคะเด่นศูนย์เด่นแปดเด่นสี่ ของเซียนเป๊ะนะคะของเซียนเป๊ะ เซียนเป๊นะคะเด่นเจ็ดล่างวิ่งล่างเจ็ดวิ่งบนศูนย์นะคะของ ของแอดมินนะคะวิ่งศูนย์ นะคะศูนย์หวยลาวสูตรเลขเรากำลังวันนะคะ ศูนย์กับเจ็ดนะคะสองตัวมาชนกันก็ของเซียนเป๊นะคะ ของเซียนใบ เก่ากับหานะคะคุณผู้ชมนะคะ มีศูนย์มีเจ็ดมีเก้ามีแปดนะคะตัวประกบก็มีสอง มีหกนะคะ เด่นศูนย์นะคะวิ่งศูนย์โรดศูนย์นะคะ วันนี้ ศูนย์เก้า เจ็ดสอง เก้าเก้า เอาชุดตัวกันนะคะตัวกัน ชุดตัวกันนะคะแปดสองห้าสี่เด่นสุดๆ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนเด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะคะรูดศูนย์ศูนย์กับเจ็ดนะคะมาชนกันศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้านะคะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้าหกเก้าแปดเก้าเก้านะคะตัวกันแปดสองห้าสี่เด่นสุดๆเก้าห้าเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่าน นะคะเป็นแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนาสรุปรวมเซียนโค้งสุดท้าย